ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดย พี เอ็ม ย่อมาจากคำว่า Particulate Matters หรือฝุ่นละออง ส่วนตัวเลข สองจุดห้า ก็คือขนาดของฝุ่นละออง ซึ่งมีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน เทียบเท่ากับ หนึ่งใน ยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผม มีขนาดเล็กจนจมูกของคนเราไม่สามารถกรองและดักจับฝุ่นเหล่านี้ได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มักเกิดจากการเผาไหม้ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ไม่ว่าจะทั้งจากยานพาหนะ กระบวนการอุตสาหกรรม การเผาวัชพืชและวัสดุการเกษตร การเผาขยะรวมถึงการเผาป่าหรือไฟป่าเป็นต้น หากร่างกายได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปริมาณมากหรือสะสมเป็นเวลานาน ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและก่อให้เกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ โรคผิวหนัง โรคหัวใจ ภูมิแพ้หรือมะเร็งได้ เพื่อความปลอดภัยต่อร่างกาย อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน